กลับมาพบกับเยาวชนเปิดโลกอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ เปลค่ะ
สวัสดีครับ เปรมครับ
เราสองคนจะขออาสาพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คน ไปเปิดโลกกับประเทศใหม่ ลองเดากันค่ะ
ดอกทิวลิป
กังหันลม
รองเท้าไม้
จักรยาน
จักรยาน พอจะทราบกันไหมครับว่าประเทศอะไร ประเทศเนเธอร์แลนด์
ประเทศเนเธอร์แลนด์
ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือที่เรียกกันว่าฮอลแลนด์ เป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปตะวันตก มีขนาดเล็กกว่าประเทศไทย สิบสอง เท่า มีประชากรทั้งหมด สิบเจ็ด ล้านคน และมีเมืองหลวงที่ชื่อว่าอัมสเตอร์ดัม
เทศกาลประจำปีที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือเทศกาล Carnival ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยจะจัดกัน สาม วัน สาม คืนเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนก็จะแต่งตัวประหลาดประหลาดกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ต่อมาคือเทศกาลเครามิสค่ะ อันนี้ก็จะคล้ายๆงานวัดของเราหน่อย ก็จะเป็นการยกขบวนเครื่องเล่นแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยไปประจำในแต่ละเมืองสลับสลับกันไปทั่วประเทศเนเธอร์แลนด์เลยค่ะ
เหตุผลที่ผมเลือกมาเรียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ค่อนข้างขึ้นชื่อในสาขากฎหมายระหว่างประเทศ หรือ International Law นั่นเอง เนื่องจากบิดาของกฎหมายระหว่างประเทศ ฮูโก โกรเทียส ก็มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ การมาเรียนที่นี่จึงเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์กรกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะที่นี่มีองค์กรกฎหมายระหว่างประเทศหลายแห่ง โดยเฉพาะในกรุงเฮกครับ
หลายท่านที่อยู่ในแวดวงกฎหมายเนี่ยก็จะนึกถึงศาลโลกนะครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะฮะที่ตั้งอยู่ที่ Peace Palace กรุงเฮกเนี่ยหรือ City of Peace เนี่ยเป็นเมืองสันติภาพเนี่ยนอกจากเป็นที่ตั้งของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วเนี่ย ยังเป็นที่ตั้งของศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยนะครับ
อีกทั้งที่นี่มีโปรแกรมมากมายที่สอนด้วยภาษาอังกฤษ ทำให้ได้รู้จักเพื่อนต่างชาติต่างวัฒนธรรม
ประเทศเนเธอร์แลนด์มีระบบการศึกษาการบริหารการจัดศึกษาที่ได้มาตรฐานและก็ดีมากนะครับ หลายมหาวิทยาลัยนะฮะบรรยายหลักสูตรก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
หลังการศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ รัฐบาลของที่นี่เนี่ยเขาก็จะให้วีซ่า หนึ่ง ปี วีซ่าตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Orientation Visa ซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกที่ศึกษาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้หางานที่สนใจแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทำแล้วรู้สึกดีโอเค ทางบริษัทก็ชื่นชอบในตัวเราด้วย ก็สามารถที่จะทำ contract แล้วก็ยาวไปได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับนักศึกษาปริญญาโทและก็ปริญญาเอกของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกแบบมีเงินเดือนให้ ตลอดระยะเวลาการทำวิทยานิพนธ์เลย ที่นี่มีให้คุณค่ะ ทุกๆปี แต่ละมหาวิทยาลัยในเนเธอร์แลนด์จะมีการกำหนดหัวข้อการทำวิทยานิพนธ์เพื่อให้นักศึกษาปริญญาโทได้สมัครเข้ามา ถ้า thesis proposal เข้าตาแล้วก็เตรียมเรียนปอเอกแบบมีเงินเดือนให้ได้เลยค่ะ หลายๆคนที่นี่ก็จะทำงานพาร์ทไทม์ด้วยค่ะ เป็นค่าขนมที่ไม่เล็กไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำเขาค่อนข้างสูง ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ยูโรต่อชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ผันตัวเป็นนักปั่นกันค่ะ <laughs> ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน เป็นอาจารย์ หรือว่าทำงานระดับไหนแล้วก็ตามเนี่ย ก็ยังจะต้องปั่นจักรยานกันอยู่เลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดเลย ก็ตอนนี้ก็ลำแข้งก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้วค่ะ เพราะว่าปั่นมาสักพักเลย ก็ปั่นกันทุกหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝน
สภาพอากาศที่นี่ก็จะขึ้นชื่อนะฮะว่าเปลี่ยนแปลงบ่อย จะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันก่อน อาจจะไม่ได้ตรงเสมอไปแต่เราก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับ อย่างที่นี่เนี่ยชาวดัตช์หรือนักเรียนต่างชาติเอง เวลาปั่นจักรยานก็จะมีชุดคลุมครับ ไม่งั้นก็เปียกแน่นอน
สวัสดีค่ะ นี่นะคะที่บอกว่าอากาศประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย สุดยอดจริงๆเลย เปลี่ยนไวเหลือเกิน ตอนนี้ก็ฝนตกค่ะ นี่ก็เพิ่งหยุดสดๆเลย ก่อนหน้านี้ตอนเช้าตอนที่ออกมานี่ แดดจ้า โอ้โห แทบจะร้อนเลยทีเดียว ดีนะคะที่ยังใส่เสื้อหนาวมา แล้วก็ติดอันนี้มาด้วย ไม่งั้นนี่สงสัยตัวเปียกปอนแน่นอน บ๊ายบายค่ะ
คนที่นี่จะมีวัฒนธรรมการกินที่อยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ครับ อาหารข้างนอกเนี่ยจะราคาค่อนข้างแพง ดังนั้นคนก็มักจะนิยมทำกับข้าวทานกันเองมากกว่า อย่างผมเนี่ยก็รับบทเป็นเชฟทุกวันเลยครับ เช้ากลางวันเย็นสามมื้อ ตอนมาแรกๆก็ทานอะไรง่ายๆไปก่อนได้ แต่พอสักพักหนึ่งสักพอเราเริ่มอยากทานอาหารไทยขึ้นมาก็จะยากขึ้นแล้วครับ เราก็ต้องไปสรรหาร้านซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อกับข้าวที่ขายอาหารไทย ดูวิธีทำ ฝึกวิธีทำ So this is the last menu. Well, enjoy the food, guys. Thank you.
Yeah.
บางครั้งเพื่อนๆก็จะผลัดกันทำอาหารแล้วชวนกันมาทานมาดื่ม ถือเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งครับ คนที่นี่ส่วนมากก็จะเลิกงานตั้งแต่ห้าโมง จากนั้นเขาก็จะให้เวลากับครอบครัวและตัวเอง หลายๆคนก็มาออกกำลังกายหรืออบซาวน่า เทนนิสก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่คนชอบเล่นมากๆครับ ขอตัวไปเล่นกีฬาก่อนนะครับ
สำหรับคนดัชนะคะ ต้องบอกเลยว่าเด็ดมาก ที่เด็ดเนี่ยไม่ใช่รูปร่างหน้าตานะคะ หมายถึงลักษณะนิสัยค่ะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตรงมากเลย สมมติว่าในกลุ่มเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะนัดกันไปไหน แล้วเกิดคนดัชเขาไม่อยากไป เขาก็จะพูดตรงๆเลยว่า ฉันไม่อยากไปอ่ะ ขี้เกียจ วันนี้อยากนอนชิลๆอยู่บ้านกับน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็จะพูดตรงๆเลย ไม่มีแบบพวกเราที่ว่าแบบ เออเดี๋ยวฉันดูก่อนนะ เดี๋ยวเช็ค plan แป๊บนึง ไอแบบดูก่อนที่แปลว่าไม่ไปอะค่ะ คนที่นี่ไม่มีเลย <laughs> คือจะแบบตรงมากๆ แต่ก็ดีนะคะ มันทำให้เหมือนเราแบบรู้จักคนคนนั้นมากขึ้นนิดนึงว่า เออ คนนี้เขาเป็นยังไง มีความคิดยังไง ก็ทำให้สนิทกันไวมากขึ้นดีเหมือนกันค่ะ ไอการแบบตรงๆแบบเนี้ย
คนที่นี่ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่จะทำงานมาก่อนหรือมาทีหลังก็แสดงความเห็นกันตรงๆได้ ทำให้งานพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ถ้าในองค์กรไทยสามารถเปิดใจรับฟังเด็กรุ่นใหม่ได้มากขึ้น อาจจะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะ
ความตรงต่อเวลาเป็นเรื่องที่คนที่นี่ให้ความสำคัญมาก ส่วนมากมักจะมาก่อนเวลาเพื่อเตรียมความพร้อม แม้จะเป็นการนัดไปกับเพื่อนๆก็ตาม คนไทยเราจะติดนิสัยสบายๆ แต่บางครั้งสบายๆอาจจะทำให้พลาดโอกาสอะไรดีๆไปก็ได้นะครับ
ต่อไปเรามารับฟังมุมมองของคนไทยที่สร้างครอบครัวที่เนเธอร์แลนด์กันนะคะ
กี้ไม่ค่อยช่วยเหลือลูกค่ะ อย่างเช่นน้องคิมบอกเนี่ยเพราะว่าอายุสิบแปดแล้วพ่อแม่จะไม่ช่วยจ่ายอะไรเนี่ยพี่นิกกี้ก็บอกลูกจริงๆซึ่งคนส่วนมากเขาจะช่วยนะคะ อย่างคนไทยเราเนี่ยแต่พี่นิกกี้ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยกู้เงินเรียนเองทุกคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นการสร้างหนี้สินให้กับลูกแต่พี่นิกกี้คิดว่าถ้ากู้เงินเรียนเองเขาจะมีความรับผิดชอบในชีวิตนี่คือน่าจะเป็นสิ่งที่แตกต่างพอเขารับผิดชอบในชีวิตเนี่ยเขาจะเรียนจบเขาจะรู้จักรู้จัก การจัดการชีวิตของเขาเอง
สำหรับคนที่สนใจมาทำงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ต้องลองฟังเลยค่ะ
การงานที่นี่เนี่ยตอนนี้เราขาดคนทำงานขาดพนักงานขาดแรงงานมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยหาคนทำงานไม่ได้ซึ่งจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากที่จะมาทำงานในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับถ้าถามว่างานลักษณะไหนใดบ้างก็ต้องขึ้นอยู่กับการศึกษา สำหรับคนที่เรียนจบปริญญาตรีอาจจะมาทำงานที่นี่ยากนิดนึง แต่พี่นิกกี้ว่าถ้าสมมติจบปริญญาโทแล้วมาทำงานที่นี่เนี่ย ก็มาในทางสายวิชาชีพของตัวเองน่าจะมีสิทธิ์รายได้ต่ำสุดเนี่ยของที่นี่เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูโรนี่คือก่อนหักภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสุทธิก็จะเหลือประมาณเดือนละ เก้าร้อยหกสิบ ยูโรไว้ใช้จ่ายซึ่งน้อยมากเนาะนะครับพวกเราทำงานกันเยอะแล้วเราก็จ่ายภาษีเยอะแต่ว่ารัฐบาลดูแลเราดีมากเพราะสมมติเราออกไปเดินข้างนอกหรือเราขับรถไปไหนเนี่ย เอ่อทิวทัศน์ข้างทางมันสวยไปหมดครับจนบางทีเนี่ยพี่นิกกี้แบบ อย่างทุกฤดูมันก็สวยทุกฤดูเพราะเขาดูแลกันตลอดอย่างถนนหนทางก็ไม่มีพังไม่มีเสื่อมเขาก็จะคอยทาสีมันเราก็จะเห็นแต่สิ่งสวยๆ
ขอขอบคุณพี่นิกกี้และน้องคิมมากๆเลยค่ะ
และขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ เอาละครับ ตอนนี้ผมขอพาทุกๆคนกลับสู่ประเทศไทยของเราก่อน ประเทศต่อไปคืออะไร อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของรายการ เยาวชนเปิดโลกกันนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ